สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอนำพาท่านผู้ชม มาพบกับรายการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์กับผมณพจน์สกร ทรัพยสิทธิ์ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะพูดคุยกันในประเด็นที่ว่า แนวทางการศึกษานะครับของบ้านเรานั้นทิศทางในอนาคตจะเป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้บรรยากาศนะครับอบอุ่นเพราะว่าได้รับเกียรติจากสาวๆนะครับ น้องๆจากหลากหลายสถาบันนะครับจะมาร่วมพูดคุยในรายการ ซึ่ง ก็อยากจะให้ทางน้องๆนะครับได้แนะนำตัวเอง ท่านแรกก่อนนะครับน้องยิมชื่อจริงนะครับแนะนำเรียงลำดับนะครับ
ค่ะชื่อโชติรสโชตยากิจมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะก็ตอนนี้จบม.6 แล้วค่ะ
ครับท่านที่สองครับ
ค่ะ ชื่อยงยีนะคะ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อพิมพ์ชนกพิชนกนาถมาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ ก็จบม.6 แล้วเหมือนกันกำลังรอผลเอ็นค่ะ
ครับท่านที่สามครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ ชื่อจริงชื่อมินตราพงษ์พิทักษ์ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเหมือนกันค่ะ
ครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐฐานารุจนีธนันนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ ก็มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเหมือนกันค่ะ ตอนนี้จบม.6 แล้วค่ะ
ครับผมท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการวงธาดานะคะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเช่นกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแทนชนกเอื้อศักดิ์เจริญกุลนะคะ มาจากโรงเรียนโยธินบูรณะเพิ่งจบม.6 เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ชื่อภาพัฒน์จีนาพันธ์นะคะ มาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย จบม.6 เหมือนกันค่ะ
ครับนี่ก็คือ แขกรับเชิญนะครับทั้งหมดที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการของพวกเราในวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีคำถามนะครับอยากจะ ถามน้องๆนะครับก็ ช่วยกันตอบนะครับ ว่าน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับว่า วันนี้ คิดว่าที่เราเรียนมานะครับตลอดช่วงตั้งแต่ อนุบาล จนจบมัธยมตอนนี้นะครับ เราคิดว่าแนวทางการศึกษา ในบ้านเรานั้น มันมีความเหมาะสมกับพวกเราอย่างไรหรือไม่นะครับ เอายิ้มดีกว่าตอบก่อนน้องยิ้ม
อ่า ก็ตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมใช่ไหมคะ
ครับ
คือยิมก็อยากให้การศึกษาเมืองไทยเนี่ยเพิ่มกิจกรรมให้นักเรียนมากขึ้นนะคะแต่ว่า
ครับ
หลักสูตรอะไรเงี้ยคือก็ดีแล้วแบบหลักสูตรเขาเรียนเข้มดีแต่ว่าแบบอยากให้เพิ่มแบบกิจกรรมบ้างแบบอาจจะมีทัศนศึกษาออกมานอกโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดีมากเลยอะค่ะ
ครับผม ท่านต่อไปครับลองแสดงความเห็นนะครับ
ก็คือคิดเหมือนกันค่ะคือว่าเด็กไทยเราเนี่ยยังขาดเรื่องของการทำกิจกรรมบางคนเนี่ยไม่เคยทำกิจกรรมอะไรเลยเรียนหนังสืออย่างเดียวคือว่าคิดว่าแบบมันไม่ใช่ที่ว่าพอเราจบม.6 ไปเราทำอะไรไม่เป็นเลยนอกจากว่าสังคมตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลขคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องแบบ
เรียนแบบท่องจำหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เราต้องแบบหัดลงมือปฏิบัติอะค่ะแล้วงาน
ใช่
ครับ
ก็ไม่ควรจะเป็นรูปแบบแบบกาช้อยหรือว่าอะไรที่แบบมันเบสิกเกินไปอะค่ะ
ครับ
ควรที่แบบ
อยากให้ทำกิจกรรมเยอะๆนะครับ
ควรต้องแบบทำงานที่แบบมันดูเป็นชิ้นงานเป็น portfolio จริงจังมากกว่านี้
ครับผม ครับน้องแพรวา นะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าที่เป็นอยู่ก็ดีนะคะแบบการศึกษาแบบเข้มแข็งแล้วแบบอารมณ์แบบแข็งแรงมากถ้าเทียบกับต่างประเทศอะนะคะแบบเด็กไทยก็ถือว่าเก่งเหมือนกันแล้วก็อยากให้เพิ่มเรื่องที่แบบว่าช่วยให้เด็กเนี่ยคิดมากขึ้นเรื่องการคิดวิเคราะห์อะค่ะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราใช้เรื่องการคิดวิเคราะห์มากกว่าในหนังสืออะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมน้องอิงล่ะครับ
ก็เห็นด้วยกับแพรนะคะเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราใช้การวิเคราะห์มากกว่าในหนังสือจริงๆหนังสือก็ช่วยเป็นแบบเพิ่มเติมขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ส่วนใหญ่เราไม่ได้นำจากหนังสือมาใช้ค่ะเราใช้วิเคราะห์และประสบการณ์ของเราเองมากกว่า
ครับ สามสาวล่ะครับเป็นไงบ้าง เราคิดว่าเหมาะสมไหมการศึกษา
อ๋อก็อย่างตัวเมย์นะคะเมย์คิดว่าการศึกษาไทยเนี่ยน่าจะเพิ่มเรื่องที่ให้เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
เด็กไทยคือเรียนแต่ตำราไม่ได้คือไม่ได้ อย่างเด็กต่างประเทศเนี่ยเขาจะพอถามปุ๊บทุกคนยกมือตอบแต่เด็กไทยคือเอ้ยนั่งหลังห้องดีกว่าหลบอาจารย์ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เด็กเด็กเก่งส่วนใหญ่จะนั่งข้างหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแย่งกันตอบ
เด็กไม่ค่อยเก่งจะหลบอยู่ข้างหลังเพราะกลัวอาจารย์ถามหรือเปล่า กลัวกลัวครูถามกลัวตอบไม่ถูก
เป็นแบบธรรมเนียม
ใช่ค่ะ
ครับและในมุมมองตัวเองเนี่ยครับคิดว่าแนวทาง เราต้องการให้ทิศทางการศึกษานี้เป็นไปในรูปแบบใด ในความรู้สึกของพวกเรานี่นะครับ
รูปแบบ
อืมก็ที่เป็นอยู่ก็ดีนะคะแล้วก็อยากให้แบบเน้น
รูปแบบ ครับ
ทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนควบคู่ไปแล้วแบบเออให้เด็กไม่ใช่แบบว่าแบ่งแยกแบบว่าเออคนนี้เนิร์ดนะคนนี้เรียนอย่างเดียวคนนี้ไม่ทำกิจกรรมส่วนคนนี้ทำกิจกรรมอย่างเดียวโอ๊ยเด็กไม่ดีไม่เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนแบบจอยด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคละๆกันไป
ครับผม ครับ จริงๆก็ถือว่าน้องๆทั้ง7ท่านในโชคดีมากนะครับเพราะว่า ได้เรียนในโรงเรียนที่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีระดับ นะครับเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีโอกาสไป ศึกษาต่อในต่างประเทศนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้ง7ท่านนะครับ เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
อืม
ถือว่าโชคดีที่นี่เรามองว่าการศึกษาในบ้านเราเนี่ยนะครับเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด กับเด็กที่อยู่ในกรุงเทพจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะเด็กต่างจังหวัดก็จะด้อยเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วเด็กกรุงเทพก็จะได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทีวีสื่อต่างๆเงี้ยค่ะก็เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันอย่างเช่นการเรียนพิเศษอย่างเงี้ยเรียนผ่านวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
มันเด็กกรุงเทพก็ได้เปรียบทางด้านนี้มากกว่าแต่เด็กต่างจังหวัดเขาอาจจะแบบกระตือรือร้นมากกว่าเพราะเราไม่มีเราก็ต้องขยันมาก
ครับ อืม
ใช่
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแบบไม่มีสิ่งมายั่วยวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วแบบเวลาสอบด้วยสอ่บก็ต้องแบบมาหาศูนย์สอบอย่างเด็กกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนใช
อืม
อย่างถ้าเกิดเตรียมก็สอบเตรียมอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเด็กต่างจังหวัดอาจจะต้องแบบเข้าไปในอำเภอที่แบบไกลๆบ้านไปหน่อยเพื่อจะหาโรงเรียนที่เป็นศูนย์สอบค่ะ
ครับ ครับผม แต่ว่าจริงๆในกรุงเทพเนี่ยนะครับ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะ
อืม
เพราะสังคมในกรุงเทพนี่เป็นสังคมซับซ้อน
ใช่
มีสิ่งยั่วยุหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
อาจจะทำให้สมาธิในการเรียนพวกเรานี่ ทำให้เสียไปหรือเปล่า
ใช่
ใช่
มีบ้างไหมที่เขวบ้าง
ส่วนเยอะ
ใช่
ตลอด
เห็นเอ๊ะ
ส่วนค่ะ
ไปเที่ยวหน้าสนุกสนานเพื่อนฝู
ใช่
ใช่
ง
วิ่ง
ค่ะ
ไปเที่ยวกลางคืนบ้างไหมครับเคยไป
เตรียม
ไม่ค่อยอะค่ะ
เที่ยวบ้างไหม
ไม่
ไม่ค่อย
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะ
พ่อแม่อนุญาตให้
นอกจากว่าแบบโอกาสสำคัญจริงๆปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม ต้องไปกับผู้ปกครองหรือเปล่าผู้ปกครองต้องพาไป
แต่ก็แบบมีผู้ปกครองดูแลอยู่ค่ะคือก็ไม่
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรที่แบบมันน่าเกลียดเกินไปค่ะก็คือแค่แบบสนุกเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากจะถามน้องๆว่า ใน ตอนนี้นะครับซึ่งแตกต่างกับสมัยที่ผมเรียนนะ
อืม
ผมเรียนโดนไม้เรียวตลอด
โอ้
โอ้โห
โห
นะครับ
แบบ
โดนบ่อยมากนะครับอาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าครั้งหรือสองครั้ง
ปราบปราบ
ตอนเรียนสมัยนี้พวกเราเคยเจอไหม
เคยเจอตอนประถมอะค่ะ
เจอแค่ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไร
มีเจอแค่ที่มันเขกมะกอก
ครับ
เขกมะกอกกอกเขก
อย่างเงี้ยแล้วถ้าทำผิดแล้วแบบ
เขกมะกอก
ก็จะมีเดินตรวจ
ก็มาเขกเขก
ครับ
ระเบียบไงแบบเดิน
อ๋
ส่วนมาก
แถว
อ
เดี๋ยวนี้จะลงโทษแบบเป็นการหักคะแนนหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ใช
อืม
มากกว่า
่
ไม่ก็แบบเรียกผู้ปกครอง
บำเพ็ญประโยชน์
และในความรู้สึกพวกเราเนี่ยนะครับว่าการสอนด้วยระบบไม้เรียว กับการสอนแบบหักคะแนน เด็กมีความ รู้สึกยังไงบ้างปฏิบัติตาม คำสั่งของครูไหมหรือว่า ไม่กลัวเลย
ก็คิดว่าแบบระบบไม้เรียวเนี่ยเด็กก็จะปฏิบัติตามมากกว่าเพราะว่าเด็กก็กลัวเจ็บแต่
ครับ
จะโดนจริงๆค่ะ
ก็คิดว่า มันไม่จำเป็นที่ว่าแบบทุกคนจะต้อง
แต่ อืม
ครับ
แบบอยากมีความรู้เพียงเพราะว่าแค่กลัวเจ็บทุกคนควรจะมีอยากมีความรู้เพราะว่าอยากรู้จริง
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่แต่ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับว่า เด็กสมัยนี้ การแสดงออกก็จะดีกว่าเด็กสมัยก่อน แต่ว่าเรามองดูว่า สังคมในปัจจุบันเมื่อเปรียบเทียบกับสังคมในอดีตนะครับ ในอดีตสอนให้ไม่เร็วจริง แต่ว่าสังคมของเรามันไม่วุ่นวายนะเด็กก็
เชื่อฟัง
มีความ
เคารพ
เขาเรียกว่าเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่า สมัยปัจจุบันนี้
อื
ในมุมมองพวกเราเนี่ยนะครับคิดว่า อดีตกับปัจจุบันนี่อย่างไหนดีกว่ากัน
หนูว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเองอะค่ะว่าแบบถึงแม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราแบบมีจุดยืนของเราอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถแบบอยู่กับตรงนั้นได้คือมันไม่จำเป็นว่าแบบอดีตหรือปัจจุบันจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดีที่สุดแล้วแบบมุ่งมั่นจริงๆแบบมีแบบจุดยืนตัวเองเราก็จะแบบดำเนินชีวิตได้อะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับคืออย่างน้องอิง
น้องยิมอะค่ะ
น้องยิมนะครับน้องยิมน้องยิมก็คือ มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องมีการบังคับแต่ว่าเราก็ใฝ่ดี
อันนี้
เราก็ตั้งใจนะครับที่จะ ศึกษาหาความรู้แต่ว่ามีเด็กบางกลุ่มนะครับซึ่ง ให้ใฝ่ดีก็ไม่อยากใฝ่นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วถ้าหากว่าเราไม่มีการบังคับ มันจะไปไหวไหมบ้านเมืองของเรา
อืมไม่
ไม่รอด
ไม่ก็ต้อง
ไม่แน่
ครับ
มีการบังคับบ้างค่ะ
มันทุกคนต้องอยู่ใต้กฎระเบียบอะค่ะ
ครับ
ใช่
แต่ที่เราเห็นทุกวันนี้บางทีนะครับเด็กอาชีวะยกพวกตีกันอย่างนี้
อืม
เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
จากเกมด้วยปะคะคือส่วนใหญ่อะเดี๋ยวนี้เด็กเล่นเกมพวกยิงยิง
ครับ
ติดเกม .a .a อะไรเงี้ยไปดัดไปดัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตีตี อะไรดอทดอทกันตลอด winning winning คือมันเป็นอะไรที่รุนแรงอะค่ะแล้วเหมือนแบบบางคนก็เอามาแบบอินมากเหมือนชีวิตจริงอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ย่ตีเลยดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งนึกว่า
ใช
ครับ
เท่หรือว่าแบบโกโกอะไรอย่างงี้จิโกแต่จริงๆแล้ว
ใช่
อืม
ไม่ใช่อะค่ะ
เหมือนกับ
ลอกเลียนแบบทาง
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกมทางอินเทอร์เน็ต
แล้วเขาก็มี
มีความคิดที่ผิดอะ
นะครับ
ตัวอย่าง
ค่ะที่คิดว่าแบบ
คือแบบ
อย่าง
การกระทำบางอย่างมันเท่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
อืม ครับ คือในสมัยใหม่นะบางที อย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับว่าการเรียนจริงๆแล้วนี่เป็นยังไงบ้างแต่ว่าสมัยเราเรียนนี่เราต้องท่องจำนะ มีการท่องอาขยานมีการท่องสูตรคูณ แต่ว่าการท่องในความรู้สึกทุกวันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เราคิดเลขนี่เร็วนะครับไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเหมือนกับเด็กสมัยปัจจุบัน